ครูเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
It is noon.
It is noon.
Noon คือเที่ยงวัน
คือเที่ยงวัน
ต่อไปเที่ยงคืน
ต่อไปเที่ยงคืน
It is midnight.
It is midnight.
คำไหนคือเที่ยงคืน
คำไหนคือเที่ยงคืน
ตอบว่า midnight เก่งมาก midnight เอาขีดเส้นใต้ midnight ขีดแล้วขีดไปแล้ว เอาละต่อแล้วไหนอยู่เลย midnight เฉลยแล้วนะ midnight ต่อ มองกระดาน In the morning.
In the morning.
คือตอนเช้า เอ้า
คือตอนเช้า
In the morning.
In the morning.
คือตอนเช้า
คือตอนเช้า
In อะไร เออ ต้อง the ด้วย In the afternoon.
In the afternoon.
มีคนเขียนไม่มองครู In the afternoon.
In the afternoon.
คือตอนกลางวัน
คือตอนกลางวัน
ที่ต้องอ่าน the
ที่ต้องอ่าน the
เพราะตามด้วยสระ
เพราะตามด้วยสระ
มีอะไรบ้างสระลูกห้าตัว ใช่ ก็เลยต้องอ่านจาก the เป็น the โอเคนะ เอาใหม่ In the afternoon.
In the afternoon.
คือตอนกลางวัน
คือตอนกลางวัน
คราวนี้เธออ่านเอง In อะไร อันนี้ evening คำใหม่ พูดสิ evening. In อะไรนะ ไม่ตั้งใจเหมือนเดิมเลยหักแล้วนะ In อะไรนะ กูเอาคำนี้แล้ว evening แล้ว in the อะไร Evening พูดใหม่ In the evening. คือตอนเย็น
คือตอนเย็น
เธอตอบกูได้ไหมทำไมต้องอ่าน the ตามด้วยสระมีอะไรบ้างนะ นี่มันมีตัว e ใช่ไหมก็เลยต้องอ่านเป็น the อ่ะพูดใหม่ In the evening.
In the evening.
คือตอนเย็น
คือตอนเย็น
เก่งมาก โอเค งั้น เกม ขีดเส้นใต้ in the afternoon ห้ามบอกเพื่อนนะ ห้ามบอก ห้ามดู ห้ามดูเพื่อนเฮียคำเมือง เร็วๆ วันนี้ อ่ะเอาเร็ว In the afternoon ตรงไหนเฉลย บรรทัดไหนถ้ารู้จริง In the afternoon ใครถูกซื่อสัตย์นะ ยกมือโห2 4 6 8 10 12 13เนี่ย
ไม่ทัน
<laughs> โอ้โหเอาละต่อ In the evening ขีดเส้นใต้ In the evening มีคนไม่ได้ด้วยอ้าวหาวเยอะดู In the evening In the evening In the evening เดินแล้วเอาใครขีดได้ชี้ไว้เลย In the evening ถูก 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 ถูกรอก่อน ถูก ไหน ถูก อ้าว ถูก ไหนเร็วๆอ้าวจุยน้อยผิด ถูก นี่ถูก ถูก ทางนี้ใช่ไงนี่ไงมาแล้ว ถูก ไหนชี้เลยลูก ถูก เก่งมากกิติโชค ไหน In the evening ถูก ถูก เอาแล้ว ถูก ถูก เฮ้ย นี่มันถูกหมดเลยนี่ แล้วก็มีแค่สองคน เออ มีจุยน้อยได้แล้วเหรอ โอเค โอเค ถูกแล้ว โอเค ปรบมือให้ตัวเอง เก่งมาก รอบนี้เอาไป 10 เต็ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใกล้ละ ใกล้จะ 100 ละ